ถ้าพูดถึงหนังแนวย้อนเวลาแล้วเนี่ย เราก็น่าจะเคยเห็นหนังแนวนี้ผ่านตากันมาเยอะแล้ว ไม่ว่าจะเป็น Tenet The Adam Project แล้วก็หนังย้อนอดีตสุดคลาสสิกตลอดกาลอย่าง Back to the Future แต่เมื่อมาพูดถึงฝากฝั่งของเกมแล้วเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วการย้อนเวลาไม่ได้ถูกเอาไปใช้ในระบบ gameplay ซะมากกว่า แต่ก็มีบางเกมที่นำคอนเซปต์ของการย้อนเวลามาใช้ในเนื้อเรื่อง ตัวอย่างก็เช่น Assassin's Creed โดยที่ตัวเอกของเราเนี่ยทำการส่งจิตย้อนเวลากลับไปในอดีต สู่ร่างของมือสังหารในแต่ละยุคสมัย เพื่อค้นหาคำตอบเกี่ยวกับเหล่า Assassin และ Templar และในปีนี้เกมจากค่ายผู้พัฒนาหน้าใหม่อย่าง Blue Post ที่ร่วมการพัฒนามาเกือบ สาม ปี ก็ได้ปล่อยตัวเกมออกมาอย่างเป็นทางการในชื่อของ Reverse หนึ่งเก้า เก้า เก้า และเพื่อเป็นการทำความรู้จักเกี่ยวกับเรื่องราวของ Reverse หนึ่งเก้าเก้าเก้า เราก็ต้องย้อนเวลากลับไปในช่วงของปลายศตวรรษที่ ยี่สิบ ในวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า วันที่เรื่องทุกอย่างมันได้เริ่มต้นขึ้น ในวันนั้นก็เหมือนวันธรรมดาทั่วไป ซึ่งเป็นวันสุดท้ายของปี ผู้คนต่างก็ใช้ชีวิตกันไปตามปกติ เมฆฝนค่อยๆก่อตัวขึ้นเหนือเมืองทั่วทั้งโลก จากนั้นหยดน้ำก็ค่อยๆก่อตัวขึ้นจากผืนดินอย่างไม่มีที่มาที่ไป มันไหลมารวมกันจนกลายเป็นแอ่งน้ำบนพื้น ส่งกลิ่นดินเปียกลอยฟุ้งไปในอากาศ ในขณะที่ฝูงนกพิราบบินวนอย่างไม่มีจุดหมาย และเสียงระฆังที่ดังไปไกล ค่อยๆนับถอยหลังถึงวินาทีสุดท้ายของปี แต่จู่ๆบางสิ่งก็แปลกออกไป จากหยาดน้ำฝนที่รวมตัวกันเป็นแอ่งบนพื้น มันก็ค่อยๆลอยขึ้นจากผืนดิน ลอยขึ้นสู่ท้องฟ้าผ่านปลายนิ้วมือของเหล่าผู้คน ในตอนแรกมีเพียงแค่ฝนหยดเดียวเท่านั้นที่หลุดพ้นจากแรงโน้มถ่วงและตกสู่ท้องฟ้า แต่ไม่นาน กลุ่มของเมฆฝนก็ก่อตัวกันหนาขึ้น จากนั้นมันก็ตามมาด้วยการที่ทุกสิ่งทุกอย่างลอยขึ้นสู่ท้องฟ้า ซึ่งนั่นก็รวมถึงมิติความเป็นจริงของโลกใบนี้ด้วย พายุได้พัดพาทุกสิ่งออกไป เหลือเพียงแค่ความไม่ปะติดปะต่อกันของท่วงทำนองแห่งเวลา ทุกอย่างดูเหมือนกำลังจะเดินถอยหลัง ความเป็นจริงทั้งหมดเกี่ยวกับปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า จะถูกทิ้งเอาไว้เป็นเบื้องหลัง และจะไม่มีวันหวนคืนกลับมา หลังจากเหตุการณ์ที่พายุได้พัดมา มันก็นำมาซึ่งปรากฏการณ์บางอย่างตามมาด้วย หรือที่ถูกเรียกกันว่า Storm Syndrome ในตอนที่เม็ดฝนตกกระทบลงบนสิ่งของต่างๆบนโลก มันก็ทำให้มิติความเป็นจริงผิดเพี้ยนไป สีสันและศิลปะแนวป๊อปอาร์ตปรากฏขึ้นทุกๆที่ที่หยาดฝนได้สัมผัส ราวกับหลุดเข้าไปในโลกของการ์ตูนหรือคอมิก ยากที่จะเชื่อว่าสิ่งที่เกิดขึ้นตรงหน้าเป็นเรื่องจริง แต่ทว่าสิ่งต่างๆที่ได้เกิดขึ้นนั้น มีเพียงแค่เหล่าจอมเวท หรือในที่นี้เราจะเรียกว่า Arcanist มีเพียงแค่คนกลุ่มนี้เท่านั้นที่สามารถเห็นปรากฏการณ์นี้ได้ ผู้คนธรรมดาทั่วไปไม่ได้รับรู้ถึงการเปลี่ยนแปลงต่างๆที่เกิดขึ้นรอบๆตัวของพวกเขา พวกเขาต่างใช้ชีวิตกันไปตามปกติ ผู้คนยังคงเดินไปทำงาน นักร้องก็ยังคงร้องเพลงและเต้นรำไปตามท่วงทำนอง แม้ว่าพายุจะพลิกผันยุคสมัยของพวกเขาก็ตาม และมีเพียงผู้คนที่อยู่ในกระแสเวลาของพายุเท่านั้น ที่จะถูกย้อนเวลากลับไปในอดีต และก็แน่นอนว่าเรื่องราวทั้งหมดที่ถูกกล่าวมาของบทละครเรื่องนี้แล้ว จะถูกเล่าผ่านมุมมองของตัวละครเอกของเรา หรือที่รู้จักกันในชื่อของ Timekeeper นำแสดงโดย Vertin หญิงสาวที่มีความสามารถพิเศษที่ไม่เหมือนใคร เธอทำหน้าที่เป็นผู้จดบันทึกจุดเริ่มต้นและจุดสิ้นสุดของยุคสมัย เธอเดินทางย้อนเวลากลับไปในอดีต เพื่อตามหานักเวทหรือ Arcanist ที่หลงทางอยู่ในยุคสมัยของพวกเขา และนำพาเหล่าจอมเวทหลบหนีออกจากสิ่งที่ถูกเรียกว่าพายุ และความสามารถพิเศษของเธอนั้นก็คือ เธอเป็นคนเดียวที่ไม่ได้รับผลจากพายุที่เกิดขึ้น ย้อนกลับไปในวันที่เกิดเหตุ ในตอนนั้น Vertin ที่ยังเป็นเด็ก เธออาศัยอยู่ในมูลนิธิของ St. Pavlov ในวันนั้น Vertin เธอได้พบกับแม่ของเธออีกครั้ง แต่ความทรงจำในตอนนั้นมันก็เลือนรางเอามาก สิ่งที่เธอจำความได้จากเหตุการณ์นั้นก็คือ ภาพของเธอและแม่ที่นอนอยู่บนเตียงในห้องแลบ รายล้อมไปด้วยแพทย์และพยาบาลมากมาย นั่นคือภาพสุดท้ายที่ Vertin ได้เห็นก่อนที่ภาพต่างๆจะดับมืดลง และนั่นจึงเป็นเหตุผลที่เธอต้องการจะย้อนเวลากลับไปในอดีต เพื่อตามหาแม่ของเธอ และค้นหาความจริงเกี่ยวกับปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ร่วมกับเพื่อนสมัยเด็กของเธออย่าง Sonetto เพื่อนร่วมชั้นจากโรงเรียนการป้องกันแห่งมนุษยชาติ School of Primary Defense of Mankind ในตอนนี้เธอทำหน้าที่เป็นหัวหน้าผู้ช่วยของ Timekeeper ซึ่งอยู่ภายใต้การดูแลของมูลนิธิ St. Pavlov Sonetto เองก็เป็นหนึ่งในเหล่าเด็กๆที่มูลนิธิ St. Pavlov รับมาอุปการะ หนอนหนังสือที่มีความรู้มากมายและเป็นนักเรียนชั้นนำที่มีผลการเรียนที่โดดเด่น Sonetto เธอเป็นนักเรียนที่ได้รับการยกย่องจากผลงานของเธอ แม้ว่าการศึกษาและการอบรมที่เธอได้รับจากสถาบัน เมื่อตอนที่เธออาศัยอยู่ในมูลนิธิจะอยู่ในระดับสูงก็ตาม แต่ดูเหมือนว่าเธอยังไม่เคยได้พบโลกภายนอกจริงๆเลย Sonetto เธอเป็นคนที่ชื่นชอบในบทกวีและท่วงทำนองของวรรณกรรมต่างๆ โลกที่ปรากฏในบทกวีของเธอนั้นเนี่ย เต็มไปด้วยสีสันและภาพในอุดมคติ ถึงอย่างนั้น Sonetto เอง เธอก็ไม่เคยเขียนบทกวีจริงๆเลย และนั่นก็เหมือนกับการที่เธอไม่เคยได้พบโลกภายนอก และนอกจากนักแสดงหลักสองคนที่เราได้กล่าวไปแล้ว ก็ยังมีทัพของนักแสดงสมทบที่มีบทบาทสำคัญในเนื้อเรื่องเช่นกัน อย่างเลกูลัส ดูวิทที่สาม และ X ที่จะมาแสดงให้เราได้เห็นในบทของเนื้อเรื่องหลัก ที่จะถูกปล่อยมาทั้งหมด สี่ chapter ในตอนนี้ การันตีคุณภาพในการแสดงของพวกเขาได้เลยว่า ไม่น้อยหน้าไปกว่านักแสดงหลักทั้งสองคนอย่างแน่นอน ทีนี้เรามาพูดถึงสิ่งที่มีบทบาทสำคัญในเนื้อเรื่องของ Reverse หนึ่งเก้าเก้าเก้า อย่างสิ่งที่ถูกเรียกกันว่า Arcane พูดง่ายๆมันก็คือพลังเวทมนต์ของโลกใบนี้แหละ แต่ใช่ว่าอยู่บนโลกแห่งเวทมนต์นี้แล้วเนี่ย ทุกคนจะใช้เวทมนต์ได้ มีเพียงแค่กลุ่มคนที่ถูกเรียกว่า Arcanist เท่านั้นที่สามารถใช้มันได้ ผู้คนที่เกิดมาพร้อมกับความสามารถและพรสวรรค์ที่แปลกประหลาด ความสามารถในการรับรู้ ควบคุม ใช้งาน และศึกษาสิ่งที่เกี่ยวข้องกับ Arcane และเรียกศาสตร์พวกนั้นว่า Arcanum และพลัง Arcane นั้นก็จะแตกต่างออกไปในแต่ละคน ขึ้นอยู่กับการฝึกฝนและพรสวรรค์ที่ได้รับ ศาสตร์ของ Arcane นั้นเป็นสิ่งที่มาควบคู่กับวิทยาศาสตร์ มันนำมาซึ่งความสะดวกสบาย และก็ยังนำปัญหาอันนับไม่ถ้วนมาด้วยเช่นกัน ครั้งหนึ่งเหล่า Arcanist เคยมีช่วงเวลาที่รุ่งโรจน์และยิ่งใหญ่มาก่อน แต่ตอนนี้ไม่ใช่อีกต่อไป พวกเขาถูกรังเกียจ กีดกัน และถูกผลักดันให้เป็นคนชายขอบของสังคม ความเกลียดชังและความหวาดกลัวนี้ถูกแพร่กระจายออกไปทั่ว และนั่นก็ตามมาด้วยเหตุการณ์รุนแรงและการนองเลือดของเหล่า Arcanist แต่ก็ยังมีองค์กรที่รับเหล่า Arcanist มาไว้ในการดูแล นั่นก็คือมูลนิธิ St. Pavlov องค์กรขนาดใหญ่ที่มีสาขากระจายอยู่ทั่วทุกมุมโลก มีความมุ่งมั่นที่จะควบคุมและดูแลเหล่า Arcanist ทุกคน ลายตารางทรงเพชรสีขาวดำที่เป็นเอกลักษณ์ประจำองค์กร หมายถึงสิ่งที่ไม่มีใครสามารถขัดขวางได้ และที่มูลนิธิแห่งนี้ก็ยังมีการศึกษาและค้นคว้า สิ่งที่ถูกเรียกว่าพายุอีกด้วย ที่มันเกิดขึ้นในแต่ละยุคสมัย อีกทั้งองค์กรก็ยังได้ทำการวิจัยและพัฒนาอุปกรณ์ต่างๆ ที่จะเป็นตัวช่วยให้กับเหล่าทีมภาคสนามในการทำภารกิจ ยกตัวอย่างก็เช่น Floppy Disk อุปกรณ์ teleport ที่เกิดจากศาสตร์ของ Arcane วิธีใช้ก็เพียงแค่นึกถึงชื่อและภาพของสถานที่ที่จะไป จากนั้น Floppy Disk ก็จะทำการ teleport ไปยังตำแหน่งที่ได้คิดไว้เมื่อตอนต้น นาฬิกาชนิดพิเศษที่อยู่บนข้อมือด้านขวาของ Vertin นาฬิกานี้ถูกสร้างมาเพื่อบอกถึงเวลาก่อนที่พายุจะเกิดขึ้น และ The Suitcase อุปกรณ์ชนิดพิเศษที่เพิ่งถูกสร้างและวิจัยขึ้นมา ถ้ามองจากด้านนอกแล้วมันก็เหมือนกระเป๋าธรรมดาลายตารางหมากรุกทั่วไป แต่สิ่งที่พิเศษจริงๆของมันก็คือด้านใน ด้านในนั้นมันเปรียบเสมือนโลกอีกใบหนึ่ง มันทั้งใหญ่และกว้างกว่าที่จินตนาการเอาไว้ และที่สำคัญเลยก็คือ ข้างในนี้จะถูกตัดออกจากโลกภายนอก และนั่นก็คือจุดประสงค์ของมัน เพื่อป้องกันผลกระทบที่เกิดขึ้นจากพายุไม่ให้ส่งผลกับคนที่อยู่ด้านใน แต่เป็นที่น่าเสียดาย ที่มีแต่เหล่า Arcanist เท่านั้นที่ไม่ได้รับผลกระทบในตอนที่อยู่ในกระเป๋า ยังไงก็ดี ดูเหมือนว่ามูลนิธิแห่งนี้จะรู้ความจริงบางอย่างเกี่ยวกับพายุ และไม่ได้บอกสิ่งนี้ให้กับสาธารณชนได้ทราบ ถึงอย่างนั้นก็ตาม มูลนิธิ St. Pavlov ก็ยังมีจุดประสงค์เพื่อรักษาสันติภาพและความเป็นอยู่ที่ดีของมวลมนุษยชาติ นอกจากนี้นั้น มูลนิธิ St. Pavlov ก็ยังมีองค์กรอื่นๆที่อยู่ภายใต้ความดูแลของมูลนิธิอย่าง School of Primary Defense of Mankind หรือโรงเรียนการป้องกันแห่งมนุษยชาติ สถาบันการศึกษาที่รับเอาเด็กๆเหล่า Arcanist ทั่วทุกมุมโลกมาไว้ในการดูแล ตัวอย่างก็เช่น Vertin และ Sonetto ที่ทั้งสองคนเติบโตและเข้าศึกษาที่สถาบันนี้ตั้งแต่เด็ก พวกเขามอบทักษะและความรู้ต่างๆที่เกี่ยวข้องกับศาสตร์ของ Arcanum ให้กับเหล่าเด็กๆ เพื่อให้เด็กๆเหล่านี้สามารถใช้ศาสตร์ของ Arcanum ได้อย่างเชี่ยวชาญ และถูกส่งออกไปทำงานในหน่วยงานชั้นนำทั่วทุกมุมโลก หรือบางคนก็จะถูกคัดเลือกให้มาทำงานต่อที่มูลนิธิ St. Pavlov และในเมื่อมีองค์กรที่แสวงหาความสงบสุขแล้ว ก็ต้องมีองค์กรที่เป็นขั้วตรงข้าม ที่แสวงหาบางสิ่งที่ลึกลับและยากที่จะเข้าใจวัตถุประสงค์ที่แท้จริง อย่าง Manus Vindictae องค์กรนักเวทลึกลับที่มีชื่อเสียงในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา พวกเขารวบรวมผู้คนให้เข้าร่วมด้วยความหวาดกลัว และล่อลวงด้วยการยื่นข้อเสนอที่คุณไม่อาจปฏิเสธได้ องค์กร Manus Vindictae ก็ดูเหมือนว่าจะรู้ความจริงอะไรบางอย่างเกี่ยวข้องกับพายุเช่นกัน และใช้มันเพื่อทำตามจุดประสงค์อันดำมืดขององค์กร ความเกลียดชังที่หยั่งรากลึกของพวกเขานั้น ชัดเจนแม้จะอยู่ภายใต้หน้ากากสีดำสนิทก็ตาม และนั่นก็แค่ข้อมูลเบื้องต้นของบทละครเรื่องนี้ ผมก็อยากให้ทุกคนเนี่ยได้ร่วมสัมผัสกับเนื้อเรื่องอันเข้มข้นของการไขปริศนาข้ามเวลาและค้นหาความจริงเกี่ยวกับปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ที่สาบสูญ ไปกับเหล่าตัวละครเอกของเรา Vertin พร้อมกับตัวละครอื่นๆอย่าง Sonetto และเลโกลัส เรื่องราวที่เกิดขึ้นในอดีตจะเป็นอย่างไร จะมีอะไรเกิดขึ้นกับพวกเขาบ้าง ก็คงต้องรอติดตามกันในอนาคต และสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน และเจอกันใหม่ในวันที่พายุมาถึง